โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาพระบาท หมู่ที่ 6 ตำบลเขาพระบาท อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดกระทรวงสาธารณสุข สวัสดีครับ ผมยงยุทธ สุพิทักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาพระบาท ทำหน้าที่เป็นนจพ.ครับ ภารกิจของหน่วยงานประกอบด้วยการส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมป้องกันโรค การรักษาพยาบาล ฟื้นฟูสุขภาพ และคุ้มครองสุขภาพ ผู้บริโภคด้านสาธารณสุข มีคนพิการ1คนทำหน้าที่ในตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป โดยมอบหมายให้รับผิดชอบในการกวาดขยะรอบสถานบริการ เก็บขยะทั่วไป นำใบไม้มาทำเป็นปุ๋ยหมัก ช่วงเปิดให้บริการเวลา 8:30 นถึง 10 โมง ก็จะให้ผู้พิการทำหน้าที่แนะนำผู้ป่วยในการเสียบบัตรคิวเข้ารับบริการ ประคองผู้สูงอายุเข้ารับบริการ หลังจากนั้นช่วยเจ้าหน้าที่ทำงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ในช่วงบ่าย มอบหมายให้ทำความสะอาดห้องน้ำผู้ป่วย รดน้ำต้นไม้ ปลูกสมุนไพร และออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยกับพี่เลี้ยง หรือออกปฏิบัติงานในชุมชน เช่น การพ่นเคมีหมอกควันในโรงเรียน การพัฒนาหมู่บ้าน การพัฒนาวัด ประเด็นการพัฒนาคนพิการ ทุกสัปดาห์ให้เข้าร่วมประชุมร่วมกับแกนนำชุมชน เพื่อให้เกิดความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ การป้องกันโรคระบาดในชุมชน ได้แก่โรคไข้เลือดออก รวมทั้งการเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นสมาชิกของกลุ่มอาชีพ เพื่อที่จะได้เรียนรู้การทำงาน การเสริมอาชีพ การเก็บออม และเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้าน คนพิการก่อนเข้าทำงาน มีภาวะอ้วน น้ำหนักเกิน 100 กิโล ปัจจุบันน้ำหนักลดไป 5 กิโล พี่เลี้ยงได้สอนงาน แนะนำวิธีการทำงาน เน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ตามหลัก 3 อ 2 ส เดิมตื่นนอนสายทุกเช้า ทุกวันนี้จะตื่นตอน 6 โมงเช้ามากวาดขยะและทำงานตามปกติ พอ 4 โมงเย็นก็จะเลิกงาน คนพิการจะรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองตามที่รับมอบหมาย สวัสดีครับผมชื่อนายวัชกรปั้นเยือก
สวัสดีครับ
คนพิการเป็นผู้พิการด้านการเรียนรู้ครับ เมื่อก่อนไม่มีอาชีพ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน หลังเข้ามาทำงานได้มีการเรียนรู้ เรียนงานกับพี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่ รู้จักคุณค่าตัวเอง มีเงินเดือนใช้ มีการฝากเงินกับธนาคารหมู่บ้าน และธนาคารกรุงเทพ มีเงินก็นำไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกในครัวเรือน เมื่อก่อนคนพิการไม่ค่อยคุยกับคนนอกกลัว ทุกวันนี้เข้าร่วมประชุม ได้ช่วยเหลือผู้ป่วย ได้ช่วยเหลือผู้มารับบริการ ทำให้กล้าพูดคุยมากขึ้น มีส่วนร่วมในการจัดสถานที่ประชุม ทุกสัปดาห์ก็จะไปร่วมทำความสะอาดในหมู่บ้าน หรือทำความสะอาดที่วัด รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นที่ได้ทำงานเพื่อสังคม ผมได้ฝากเงินไว้กับธนาคารหมู่บ้าน เดือนละ500 บาททุกเดือน สุขภาพผมตอนนี้แข็งแรงขึ้น ผมออกกำลังกายทุกวัน ไม่กินหวาน ไม่กินเค็ม ไม่กินมัน ไม่ดื่มน้ำอัดลม ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า ผมนอนพักผ่อนวันละ8 ชั่วโมง ทุกเย็นผมพ่อกับแม่ก็จะกินข้าวด้วยกัน เมื่อได้ทำงาน ผมรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีความภาคภูมิใจในตัวเอง รับผิดชอบหน้าที่ ไม่มีข้อบกพร่อง ตรงต่อเวลา เสียสละในการทำงาน แม้จะเป็นวันหยุด ผมก็มาทำงาน เพราะหน่วยงานของผมเปิดให้บริการผู้ป่วยในวันหยุด ผมก็เต็มใจมาช่วยงานครับ สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณบริษัท NP Marine จำกัด ที่สนับสนุนการจ้างงานให้กับคนพิการ ทำให้ผมได้รับโอกาสและมีงานทำ ขอให้บริษัทมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปครับ สวัสดีครับ